รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอยสัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไผ่สูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงสิงสลอจอยซอเสียงพินคู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกลุ่มสตรีแม่ย่าแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสารอีกทั้งแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกลสตรีแม่ย่าแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสารอีกทั้งแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับเพลงฮักฮ่อมดอยต่าง เอ็น บี ที ภาคเหนือของเฮามาแล้วช่องสิบเอ็ดครับวันนี้ผมเบิ้มการันตีครับ
ครับผมเชษราเชนนะครับ พร้อมด้วยวันนี้เอามือกีตาร์มาตัวเองนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
พี่สันครับผมพี่สัน
ซันเดอร์ยังเหรอ
เดอะวอยซ์ครับพี่สันเดอะวอยซ์ครับ
เดอะวอยห้ามอูพิทเนอร์
ครับผม
<laughs> วันนี้ศิลปินรับเชิญเฮาน้องไต้ฝุ่นนะครับ
ครับผม
อุ้ย
แนะนำตัวกัน
สวัสดีครับผมนะฮะไต้ฝุ่นทอร์นาโดนะครับ
ดอ
ครับผม
ปไปปะปอโทนาโดแหมหลังคา
ทอร์นาโดครับ
ครับ
บ้านปึ้งหมดเนอะ
ชื่อคล้องกับไอ้เลยอ่ะ
เป็นชื่อ ชื่อ
ยังครับ
อ่ะ
ชื่ออะไรฮะ
อันนี้ใต้ถุน
ไต้อุ้ย
โอ้
ปืนกับล่างชัดๆคน
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
อันนี้คนชั้นล่างเลยเนี่ย
ที่เราหยิบยกเพลงของครูจรัญมาเล่นกันวันนี้ต้องขอบคุณน้องไม้อย่างยิ่งเลยครับน้องไม้ทายาทของพ่อครูจรัญมโนเพชร และงานที่ผ่านมานี่ครับได้รับเป็นฮ้องว่าได้รับกระแสได้รับความนิยมอย่างยิ่งเลยครับหลายๆวงเล่นเพลงของครูจรัญกันทั่วหมดเลย แม้แต่หมู่เฮาก็ยังเล่นวันนี้ไม่ได้นัดกันใส่เสื้อผืนนี้มา แต่บังเอิญ
เออแม่นแต่เนาะบังเอิญบังเอิญแต่จิตใจตรงกันนะฮะ
ครับผมแล้ว
ครบรอบสิบสี่ปีที่ไอ้เพิ่งจากไป
แม่นละครับตอนที่พ่อครูจรัญสูญเสียชีวิตตอนนั้นผมยังเล่นอยู่ที่จังหวัดอุบลอยู่ ที่สร้างความเสียใจกันอย่างยิ่ง แล้วก็ในช่วงนี้ครับบ้านเฮาครับระมัดระวังไว้เน้อ เรื่องน้ำท่วมน้ำกำลังจะมาหลายที่หลายทางเปิ้นกำลังผ่านน้ำกัน ตั้ง
โบราณว่าน้ำขึ้นให้รีบตักไปใจกะ
เมื่อปัจจัยอันนี้ตักมาได้ละมัน
อ๋
ตักขี้เปอะอย่างเดียว
ท่วม
อ
ผมว่าน่าจะตักไม่หมดนะฮะ
ครับผม
ตักขว้างเนาะ
เพราะว่าในช่วงนี้ก็เปิ้นดูดทรายกัน
อืม
แต่บ้านผมนี่ดูดขี้เปอะ
อ่า
ครับ
อ่า
บ่ใช่ขี้โคลนนะขี้เปอะครับอันนี้ระมัดระวังไว้เพราะว่ากำเตื้อรถรางน่ะ เนาะอู้ถึงรถถึงรางเนี่ยก็ มันอุบัติเหตุมันหนัก ก็ระมัดระวังกันนะน้องไต้ฝุ่นครับ
ครับผม
คอยมันน่ะขนาดมีผมแต่มันจะแป่งย้อยนี่อย่าง <laughs> มอกเอามาเยาะเย้ยกันเนี่ย
เออ
ทรงผมเดียวกับซูเปอร์แมนครับอันนี้
แน่ครับ ของไต้ฝุ่นนี่เราออนรุ่นใหม่เนี่ยบ่ต้องบ่ต้องไปว่าอย่างนั้นป้อยแม่ที่พอทางบ้านนะว่าอุ้ยเขายังมาซักลายนี่ซักด้วยความสวยงามของผมก็ซักเหมือนกันครับนี่ครับ
ซักจะได้
ซักจะอยู่ไปเป็นวันเหมือนวันนะ
แล้วแต่เตอะ
<laughs> อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลง สิบสองเพลงผ่านมา งานเพื่อนฮ้องว่ากิน กินตาลนี่เด้อโกยสลากโอ้วันนี้อู้ยังเป็นกุ๊กกุ๊กกักกักเนาะ
กินตาลแม่น
<laughs> กินโกยสลากก่อนเริ่มนักอ่ะบ้านเฮาโกยสลากบ้านเฮาเมืองล้านนาบ้านเฮา ก็จะเข้าสู่กับบทเพลงต่อไปนี้ให้ฟังเพลงกันนักๆเลยครับน้องไต้ฝุ่นเพลงที่มีชื่อว่า
สาวล้านนาครับ
อ่า
โอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาก็อ่อนหวานแสนดีป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนไกลอย่างฉันเพียงได้เห็นก็หมายปอง จะไปเอาความรักของเธอมา ฉันไม่สนหรอกใครจะนินทา จะไปคอยอยู่ในสายตา คิดว่าเธอหันมาแล้วต้องสบตา เธอเป็นดังของดีที่เมืองเหนือเธอเป็นดังผีเสื้อของคนเมืองเธอสวยเด่นเหมือนดังดอกดาวเรืองคนทั้งเมืองยกให้เธอเป็นธิดาโอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาก็อ่อนหวานแสนดีป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนไกลอย่างฉันเพียงได้เห็นก็ไม้ปองโอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาก็อ่อนหวานแสนดีป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนไกลอย่างฉันเพียงได้เห็นก็ไม้ปอง เธอเป็นดังของดีที่เมืองเหนือเธอเป็นดังผีเสื้อของคนเมืองเธอสวยเด่นเหมือนดังดอกดาวเรืองคนทั้งเมืองยกให้เธอเป็นธิดาโอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาคืออ่อนหวานแสนดีป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนใกล้อย่างฉันเพียงได้เห็นก็หมายปองโอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาคืออ่อนหวานแสนดีป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนใกล้อย่างฉันเพียงได้เห็นก็หมายปองโอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดี โอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดี โอ้แม่สาวล้านนาเธอช่างหน้าตาดีคำพูดคำจาก็อ่อนหวานแสนดีไอ้ป้อใจใฝ่ฝันจะได้เธอเป็นคู่ครองแม้คนไกลอย่างฉันยังได้เห็นก็หมายปอง ขอบคุณครับสาวล้านนานะครับใต้ฝุ่นทอร์นาโด
เพลงนี้มีใน ทูมูฟหรือยัง
ยูทูบครับ
อ๋อ YouTube เนาะมีแล้วเนาะ
เอาสั้นลวนเลย
ติดติดตามกันได้ทุกช่องทาง
ใช่ฮะ
ถ้าเสาะหาที่ฮั่นบอกปะมารีลานได้ใน YouTube เหมือนกัน
ครับ
ของรายการเพลงฮักฮ่อมดอย
ครับ
เนาะครับผม อาเชนในช่วงนี้เป็นได้พ่องละ ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับยังอีทเหมือนเดิม
เป็นหนี้เหมือนเดิม
เป็นหนี้เออเป็นหนี้เพิ่มเหมือนเดิมเพิ่มเติมเล็กน้อย
ฮะมันมีรถกะ
บะหมี่รสครับ
เพิ่มเติม
โอ้โอ้ถึงเพลงสาวล้านนามาเดียวนะ
ครับ
คนเฒ่าแต่ก่อนเพื่อจะสอนล่อสอนละอ่อนไม่ยิงอ่ะ
ครับ
น้องเป็นบุพามาลาดอกไม้เกี่ยงเกล็ดแก้วมณฑาเพิ่งผู้มิ้นจะบินมาหาบัดใจมาลาบินหาผู้เพิ่ง
อืม
สมัยแต่ก่อนกว่าจะได้จับมือถือแขนกันบัดใจง่ายๆบัดเดียวนี้เนาะลองสอนนี่กะอ๋อบัดต้องผู้เพิ่นผู้มิ้นไอ้ป้อมันบัดตานได้กินเปิ้นเออไปปุนแล้ว แต่จะยังได้ก็แจ้งก็ขอให้เป็นคนดีของสังคมช่วยกันฮักกันคนเฮาอยู่บ้านเฮาเฮาบ่ฮักกันแล้วไผจะมาฮักเฮามันก็จิตใจเฮาต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ แม่นก็ แล้วก็เรื่องไข้เลือดออก
อืม
ยังมี ระบาดอยู่ในช่วงนี้ครับ แล้วมันเปิ้นฮ้องว่าพริกแพงเป็นไข้อะไรอย่างซี่คุณคุณย่าอะไรอย่าง
แม่นมันกลายสายพันธุ์นะฮะ
ครับผม
สายพันธุ์มันจะแปลงไป
แล้วยังมีมิจฉาชีพ
ตอน
เปลี่ยนหม้อมิเตอร์
ตอนนี้มีเป็น
เออ
โอ้
เป็น
ผมโดน
ตอนนี้เยอะ
ข้อความ
เนอะ
เลยฮะ
เนอะมีเป็นข้อความมาเลยเนอะครับ ห้ามตอบรับเด็ดขาดจะขอชื่อขอเบอร์โทรขอนามสกุลนะฮะ
อันนั้นข้อความ อันนั้นข้อความอันนี้ผมโทรมาหาเลยอู้เมืองโดย
ดู
จะมาเปลี่ยน <laughs> ถ้าถ้าจะเปลี่ยนนี่นะแล้วขอลวดขอแอดไลน์แต่บังเอิญเฮาบ่ฮับแอดกันเลยบ่ต้องได้ได้
มันต้องได้เปลี่ยน
แม่นครับ
ใช้ขี้เก่าไปก่อน
แม่น แล้วก็
ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
หน้านี้หน้าหนาว ก็จะเริ่มแล้ว เปิ้นฮ้องว่าไปฝนต้นหนาว อยู่ที่ไหนนี่เปิ้นถึงบอกว่าฮือเกียมผ้าห่มไว้ อยู่ที่ไหนต้องอยู่แบบมีความฮัก ไอสันเดอะวอยซ์ครับเกียมบทเพลงนี้มาแม่นก่อเพลงหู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 
ครับ ครับ ชื่อเพลงหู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 เลยฮะ
บ่ฮู้ขันเปิ้นฮ้องอะหู
เพลงอย่างครับเมกะฮู
ได้ได้ยินเพลงนี้นึกถึงสมัยผมเล่นรำวงอยู่
สมัยกี่ปีมาแล้วฮะ
<laughs> คือเอาเอาเอาอายุ
สมัยพี่น้อยเป็นนานนี่ก่ะ
ดู
เอาอายุอันไอ้ไผ่แบนนะครับครับผมคุณผู้ชมครับมีความสุขกันมากมายครับ
เมื่อดวงใจมีรัง ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัง จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรั ก มอบได้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบได้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์ ใจรักนะฮะ
ครับผมบทเพลงเก่าๆของพี่สุชาติชวางกุล บทเพลงนี้นะถ้าไผ่ใส่เสื้อกันหนาวสีส้มนะมันจะแม่นเลยสมัยนั้นยุคบูติกดัง
โอ้โห
แต่ของผมนี่ต่อต้านบูฟื้นฟูเฮฟวี่อย่างเงี้ย
เอียะ
เออแม่นครับแล้วก็ขี่รถเครื่องไปแอวสาวเนี่ยนะคลิป
สมัยนั้นใจรถอย่าง
ฮะ
ใจรถอย่างสมัยนั้น
โมโนชก
อ่า
ดีทีร้อยสมัย
แสดงว่ารายการอยู่
แล้วก็ขี้ฝุ่นมุ้งมุ้งมุ้งมาหินฟูนักเหี่ยเนี่ย
อ่า ขี้ดินแดงเห็นเนาะ
ครับผมหน้าหนาวหลังก่อนหลังจาก
เปิ้นฮ้องว่าลูกรัง
แม่นครับ
บะหินฟูอ่ะโอ้ขี้นอกขนาด
ลูกรังอีเนาะ
เออ
เปิ้นว่าทางลูกรัง
ถึงถึง <laughs> ถึงยังได้ก็จ้างเฮาก็ยังอยู่ใน ในอธิปไตยของเฮาอย่ามีมหินฟูอย่าแม่นก็เฮามีความฮักในการเป็นคนไทยอยู่ถึงวันนี้ครับคุณผู้ชมที่ฮักทุกท่านครับส่งกำลังแรงใจให้กับพี่ๆของเฮาหรือว่าหัวของชาติของเฮาที่อยู่แนวหน้าปกป้องอธิปไตยกัน
แม่นแม่น
บ้านเฮามัวแต่เปิ้นฮ้องว่า เปิ้นฮ้องว่าอย่างอะมัวแต่ไปอู้กันเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่หารู้ไหมว่า คนที่ทำงานอยู่แนวหน้าน่ะจะรับก็ยังไม่ได้รับ
แม่น
จะกินดีอย่างบ้านเฮายังไม่ได้กินดี
แม่น
ครับ
แต่สิ่งที่ได้บางครั้งยังโดนดราม่ายังก็มีอย่างแม่นก็
ครับผม
แต่วันนี้รายการเพลงฮักฮ่อมดอยครับวันนี้ผมเบิ่มการันตี
ผมเชลเชนนะครับ
และก็
ผมซันเดอร์ไวท์ฮะ
ครับผมไต้ฝุ่นนะครับ
ครับผม และน้องไต้ฝุ่นครับจะให้ไอ้เชนละเชนเอาเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องแนวหลัง
แนวหน้า
ให้
แนวหน้าครับ
ครับ แนวหน้าครับ
แนวหน้า
ก็ฟังเพลงเพลงชื่อแนวหน้า
แนวหน้า
ก็
แล้วมอบเพื่อแนวหลัง
ใช่ก็จะให้พี่น้องแนวหลังได้อยู่สุขสบายกันบ่ต้องกลัวครับว่าแนวหน้าของเฮาถึงแม้ว่าแฟนเฮามาอยู่ตัวแต่เฮาจะปฏิบัติหน้าที่ของเฮานะครับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยวันนี้ครับเฮาจะเอาเพลงนี้ลากันไปส่งเข้าส่งท่านเข้านอนเออเอออย่าลืมนะครับจันทร์พุธศุกร์สามทุ่มโดยประมาณ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะฮะ
รีลันห้าโมงเกินครับเปิดมาปุ๊บก็จะปะหมูเฮาครับสองสามสี่ตัวนะครับ
ห้าโมงครึ่งนะครับ
<laughs> สี่คนสี่คนครับผม
สี่คนครับเป็นคนแล้วครับ
<laughs> และติดตามครับเปิดช่องสิบเอ็ดค้างไว้เลยครับ เอ็น บี ที ภาคเหนือครับ
แล้วเอารีโมทซ่อนเลยนะครับเนาะจะได้รับฝันดีนะครับ
ครับผม ครับลาด้วยบทเพลงนี้ครับแนวหน้าลาแฟน
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อน เมื่อถึงตอน วันที่พี่ต้องจาก โอ้แนวหน้าน้ำตาไหลพรากเศร้ายิ่งนัก ต้องจากดวงใจ สู่ชายแดนที่แสนอาลัย ใจเอ๋ยใจ ไม่เคยจากกัน เอ๋ยช่อ ดอกอ้อจงตั้งใจรอนะแม่จอมขวัญ เอ๋ยช่อ อันชันจงเฝ้ารอวันพี่นั้นคืนมา ไทยเราต้องเป็นไทยนานวันใครรุกรานต้องเจอทหารกล้า เกิดเป็นชายพี่จะไม่หนีหน้า ชาติศาสนา นั้นเหนือสิ่งใด อีกราชวงศ์ทุกพระองค์ยิ่งใหญ่ ศูนย์รวมใจ ของไทยใหญ่หลวง เอ๋ยช่อ ดอกรัก ใครมาหานหัก เราต้องแหนห่วง เอ๋ยช่อ พุ่มพวงเพื่อไทยทั้งปวง เราต้องยอมพลี คนที่อยู่แนวหลังจงคอยจงเฝ้าคอยคอยพี่นั้นคืนที่ เกิดเป็นชายขอทำตามหน้าที่ ใช่นายนี้รักมีเปี่ยมล้น อยู่แนวหลังจงตั้งใจ สวดมนต์ขอคุณพระดลให้พี่ปลอดภัยเอ๋ยช่อ ราตรี ปีสองปีที่พี่จากไกล เอ๋ยช่อ ลำใหญ่แม้รอดปลอดภัยจะรีบกลับมา
นอนหลับฝันดีครับ ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ